ลิโกกับรอยเข้ามาปรึกษาดอทว่าทำไมแคปถึงบินได้ ดอทก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่พวกฉันเห็นเต็มสองตาเลยนะ งั้นพวกเราก็ไปพิสูจน์กัน ลิโกกับรอยก็เปิดรายการโยซึยินดีต้อนรับสู่รายการลิโกลอย Channel วันนี้เราจะมาไขความลับของแคปกันว่าทำไมถึงบินได้ ฟีดก็บอกว่าพวกเธอทำอะไรกัน ก็มาสัมภาษณ์ไง อาจจะยอดวิวสูงเหมือนนัชโมะเลยก็เป็นไปได้นะ และทั้งสองคนก็โดนไล่ออกมา ไปถามทุกคนแล้วทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกัน และทั้งสองคนก็ไปถามปู่ลันโด ปู่ลันโดก็ไล่เป็นบทกลอนเลย เอาเป็นว่าไปถามโอริโอดีกว่า โอริโอก็บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวโทรเรียกทุกคนให้มาประชุม คุยพร้อมกันไปเลย เออเล่าทีเดียวจะได้จบๆไป ฟีดก็เข้ามาอย่างด่วนจี นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่เนี่ย ก็จะเล่าเรื่องของนายให้ฟังไง ใช่ พวกเราก็อยากฟังเหมือนกันนะเนาะ สุดท้ายฟีดก็จะเป็นคนเล่าเอง เอาล่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ฟีดได้ลาออกจากการเป็นศาสตราจารย์โปเกมอน มานั่งตกปลาอยู่กับปู่ลันโด อย่างหมดอาลัยตายอยาก ปู่ก็ถามว่า นี่เองยังหนุ่มอยู่มาทำไมในแบบเนี้ยฟีดก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นศาสตราจารย์โปเกมอนที่อัจฉริยะ คือเขารู้ไปหมดทุกอย่างแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะน่าดูมากไปกว่านี้แล้ว ก็เลยออกมานั่งเลื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้แหละ และก็มีสายเข้าจากอาจารย์ลูก้า อาจารย์ลูก้าที่เป็นแม่ของลิโกะ ฟีดก็ตามไปหา อาจารย์ลูก้าก็บอกว่าทำไมคนอย่างนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยมีอะไรให้นายดูมาตอนเช้านะ ฟีดก็ตามอาจารย์ลูก้าไปในช่วงเช้า ซึ่งดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำ อาจารย์ลูก้าก็รออยู่แล้ว นายเห็นนั่นไหม เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในแถบนี้เลย คือปิกาจูยังไงล่ะ ฟีดก็บอกว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับปิกาจูหมดแล้ว พอดวงอาทิตย์ใกล้จะขึ้น ปิกาจูวิ่งวนไปวงกลม ลิซาดอนสะกิดฟรีดว่าให้ดูนี่สิ ฟีดก็เลยหันมาดูอย่างตกใจ ปรากฏว่ามีพายุสีดำลอยขึ้นบนท้องฟ้า ฟีดได้มองอย่างใจจดใจจ่อ และได้พบว่าขบวนนั้นคือปิกาจูนั่นเอง ฟีดก็ตกใจ ปิกาจูนี่บินได้ด้วยเหรอ อาจารย์ลูก้าก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นปิกาจูที่บินได้นะ สิ่งนี้ทำให้ฟรีดหัวใจเต้นระรัว และฟรีดก็เข้าไปทักทายปิกาจู ฉันเนี่ยเป็นศาสตราจารย์นะ ฉันขอวิจัยนายได้ไหมล่ะ เรียบร้อยปิกาจูก็พุ่งชนไปหนึ่งดอกอย่างไม่สนใจใยดี หลังจากตอนนั้นฟรีดก็เฝ้ามองดูปิกาจูตลอดเวลา เล่นไล่จับด้วยกัน เอาอาหารมาให้ แต่ปิกาจูก็เริ่มรำคาญละ ก็เลยพุ่งชนเพิ่มไปอีกหนึ่งดอก เสร็จแล้วก็ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ซะเลย อาจารย์ลูก้าก็โทรมาถาม ว่าเป็นยังไงบ้างละตอนนี้ ฟีดได้เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ปิกาจูนี่บินได้ก็เพราะว่าใช้ท่า Volt Tackle ทำให้เขาเนี่ยลอยตัวขึ้นสูง ลิโกะวัยเด็กก็เดินมาถามแม่ว่านั่นใครอ่ะ อาจารย์ลูก้าก็บอกว่านั่นคืออ่าเด็กหนุ่มไฟแรงอะนะ ที่จะเป็นอนาคตที่สดใส ฟีดก็เลยเขินๆแล้วก็ไปดูปิกาจูกันต่อ ฟีดก็ยังสงสัยว่าปิกาจูบินขึ้นไปทำไมทุกวัน แถมไม่พอตัวมันได้รับบาดเจ็บจากท่า Volt Tackle ด้วย และแล้วรุ่งเช้าก็มาถึง ฟลีตก็ทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยขึ้นขี่ลิซาดอน ขึ้นไปดูด้วยด้วยตาของตัวเอง ว่าทำไมปิกาจูถึงต้องบินขึ้นไป และแล้วฟลีตก็ได้มองเห็น Horizon เส้นขอบฟ้าเป็นที่มาของชื่อภาคนั่นเองครับ และก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่ลิโกะได้เห็นในวันที่ตัดสินใจออกเดินทาง ปิกาจูได้หันหน้ามาหาฟลีตและยกนิ้วให้ทำให้หางเสียสมดุล แล้วก็ร่วงลงจากฟากฟ้า แต่ฟลีตก็รับเอาไว้ได้ และฟลีตกับปิกาจูก็ได้จับมือกัน และร่วมออกเดินทางไปด้วยกัน ฟลีตก็รีบเดินทางมาหาปู่แลนโด แล้วบอกว่าขอเรือลำนี้ได้ไหม แล้วก็ไปหาโอริโอ ให้โอริโอดัดแปลงเรือให้กลายเป็นเรือเหาะ ผ่านไปวันแล้ววันเล่า ในที่สุดเรืออาซากิก็ถูกดัดแปลงไป ฟลีตมาเห็นอีกทีก็ตกใจ แล้วก็ขอตั้งชื่อเรือลำนี้ว่าเรือเบรฟอาซากิ อาซากิแห่งความกล้าหาญนั่นเองครับผมเป็นชื่อของเรือลำนี้ แล้วหลังจากนั้นโอริโอก็บอกว่าตังล่ะ ฟลีตก็ตกใจว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหามาให้นะทยอยจ่าย โอริโอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่านายเนี่ยให้ฉันติดตามไปด้วย ฉันเนี่ยจะเป็นเป็นช่างบำรุงเรือให้กับนายเอง แล้วนายใช่ไหมที่เป็นกัปตันน่ะ ฟลีตก็บอกว่าไม่ต่างหากปิกาจูครับ เพราะว่ามีปิกาจู ฟลีตก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางตามล่าเส้นขอบฟ้าเพื่อผจญภัย หาความลึกลับของโปเกมอนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสได้เจอมาก่อน และแล้ววันแล้วก็เวลาก็ได้ผ่านพ้นไป นี่แหละเป็นเรื่องที่ฟลีตได้เล่าให้กับทุกคนได้ฟัง ลิโกก็ตกใจแม่ของเธอเนี่ยเป็นอาจารย์ของฟลีตอย่างนั้นเหรอ ฟลีตก็ตกใจว่าตกใจเรื่องนี้เองเหรอ แม่ของเธอเนี่ยมีบุญคุณต่อฉันมาก ถ้าไม่มีแม่ของเธอ ฉันก็จะไม่ได้เจอแคป ลิโกบอกว่าตัวเองรู้แล้วว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แม่ได้พาแคปแล้วก็ฟลีตได้มาพบกัน ซึ่งทำให้ Rising Vortex ได้มาพบกับฉัน ทำให้เราได้มาเป็นเพื่อนกัน รอยก็บอกว่า อืม ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดแล้ว รอยก็บอกว่าเรามาถึงแล้วภูมิภาคกาล่า